สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวโซเชียลค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ เออไปเที่ยวดรีมเวิลด์มาหลังกลับมาจากดรีมเวิลด์ก่อนจะอาบน้ำก็เหมือนเดิมมาเออแวะมาอัดคลิปก่อนนิดนึงนะคะ ก็ คลิปที่แล้วเนี่ยเออไม่คลิปที่แล้วก็ได้เออแบบเอื้อเคยเอื้อเคยแนะนำครีมที่เอื้อใช้ก่อนนอนไปแล้ว ก็คือครีม Sleeping Mask นะคะ ใช้เสร็จไปนอนโอเคก็วันนี้เนี่ยจากตื่นนอนอาบน้ำเสร็จอะไรเงี้ยครีมที่เอื้อจะใช้ออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือแบบออกไปเที่ยวไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเออแบบไปเจอแสงแดดหรืออะไรก็แล้วแต่เหอะอย่างเช่นวันเนี้ยเออแบบไปเที่ยวดรีมเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยเออมาอวดโอเคก็อย่างวันนี้ไปเที่ยวดรีมเวิลด์อย่างเงี้ยค่ะเออก็จะแบบมีครีมที่เอื้อใช้อะไรเงี้ยที่แบบว่าเออแบบกันแดดด้วยบำรุงผิวด้วยทำให้เราขาวด้วยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบว่าเออแบบ สวยท้าแดดประมาณนี้ก็ วันนี้เนี่ยก็จะใช้เออเอื้อจะตอนแรกเนี่ยก็คือแบบมันจะมี บี บี อะไรอย่างเงี้ยเออที่เอื้อเคยใช้เออเคยใช้ บี บี อะไรอย่างเงี้ยเออก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเออก็ลองมาใช้ ซี ซี ซึ่งมันก็เออแบบ ใช้แล้วมันก็เออประทับใจอ่ะอืมเพราะว่าแบบว่า ซี ซี ตัวนี้ที่เราใช้คือ A'butee นะคะเป็นแบบนี้ ซี ซี กับ บี บี ต่างกันยังไง อันนี้จะเป็น ซี ซี นี่มีตัวการ์ตูนแบบนี้ A'butee ค่ะ ก็ ซี ซี ก็คือ ซี ซี กับ บี บี เนี่ย บี บี เนี่ยเนื้อครีมจะ เออค่อนข้าง หนากว่าแล้วก็เหนอะหนากว่านะคะ บี บี เนี่ยทาปุ๊บเนี่ยช่วยให้ขาว เออทาปุ๊บขาวเลย ซี ซี ก็เหมือนกัน แต่ว่า ซี ซี เนี่ยจะเนื้อบางเบา ทาปุ๊บขาวเหมือนกัน แต่ว่า ซี ซี เนี่ยจะช่วยบำรุงให้ผิวของเราเนี่ยขาวขึ้นจริงๆ ไม่ใช่แบบว่าทาขาวล้างออกผิวปกติอะไรอย่างนี้ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ขาวขึ้นจริงๆ เออแต่ไม่ได้แปลว่า บี บี ไม่ดีนะคะ บี บี บางยี่ห้อเนี่ยก็ใช้ดีเหมือนกัน แต่บางยี่ห้อก็คือแบบว่า เป็นก้อนแบบเหนอะหนะเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่บางตัวก็ดี แต่ว่าเออ ซี ซี ก็ รู้สึกประทับใจตัวนี้ A'butee อ่ะ ก็เลยแบบเอออยากจะลองแนะนำให้เพื่อนๆ เออได้ลองซื้อมาใช้กัน ส่วนใครที่แบบว่าถามว่าแบบว่าเออแบบทำไมได้ใช้ครีมเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะครีมที่ได้ใช้คือแบบว่าเออมันมีไม่กี่ตัวหรอกอืมแต่ว่าใช้เปลี่ยนไปเรื่อยๆไงแบบว่าใช้ตัวไหนเสร็จก็แบบ ลองไปหาตัวอื่นมาตัวไหนที่แบบว่ามันน่าสนใจอย่างเงี้ยก็ลองซื้อมาใช้เพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่แบบว่าเราจะใช้ครีมตัวเดียวไปตลอดเลยแบบไม่ใช้ตัวอื่นเลยอะไรเงี้ยเออมันก็ต้องแบบว่าหาคู่ครองใหม่บ้างจะใช้แต่นี่ก็ ยังไงอะ <laughs> เออนั่นแหละโอเคก็เดี๋ยววันนี้จะทาให้ดูด้วย ก่อนใช้นะคะก็เขย่าก่อน แล้วก็ทาลงไปที่ฝ่ามือ เอ้ย ฝ่ามือ <laughs> ทาลงไปที่แขนค่ะ ทา ทานิดเดียวพอ สามหยดก็ได้ นี่แบบนี้ แล้วก็ทาให้เข้ากัน ทาง่ายมาก ไม่ต้องตบ ไม่ต้องตี ไม่ต้องอะไรเลย เนื้อครีมเขาบางเบาเหมือน เหมือนเนื้อโลชั่นอะ เผลอๆบางกว่าเนื้อโลชั่นอีก แล้วทาง่ายมาก แล้วเนียนเลยอะ ไม่ต้องตบอะไรเลย นี่ นี่เสร็จแล้ว นี่เห็นไหม เห็นสองข้างปะ นี่ ข้างนี้ขาวเนียนมาก เนี่ยคือข้างที่ทา เออ เนี่ยคือข้างที่ไม่ทา เนี่ยมันจะช่วยให้ขาวแล้วแบบไม่ได้ขาวเหมือนขาวพอกขาววอกอะไรเงี้ยแบบขาวเป็นธรรมชาติ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยกันน้ำด้วยมี เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ บวกบวก สวยได้ เอ้ย ผิวขาวได้ กันแดดด้วยดีมากๆ กันน้ำด้วย จะกันน้ำได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน โอเค ก็ก็จะเอาน้ำทา นี้ นี่ ให้มันเปียก เปียกละ นี่ นี่เปียกจริงละ เออ ให้มันเปียกๆ โอเค เห็นปะเปียกแล้ว เนื้อครีมก็ยังอยู่ เห็นปะไม่หลุด โอเค อ่ะ ผ้าค่ะ ใช้ผ้าเช็ด เนื้อครีมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เนี่ย แบบไม่เป็นรอยแบบรอยน้ำอ่ะ แบบแฉกเป็นน้ำแบบเปียกอะไรเงี้ย ก็ยังเนียนเหมือนเดิมเห็นปะ เนี่ย อืม ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ กันน้ำด้วยตัวนี้ดีมากๆ แล้วเนื้อครีมก็ดีมากด้วย เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมเขาเนี่ย บางเบามาก นี่ เห็นปะ เนี่ย เนื้อครีมแบบบางเบามาก เนี่ย ปาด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 ไปแล้วก็ซึมเข้าผิวเลย บางเบามากๆ เนื้อครีมเหมือนเนื้อโลชั่นเลยบางๆ เห็นไหม เออ ใครสนใจนะคะ ก็ลองไปซื้อมาใช้ได้ เพราะว่าตัวนี้แบบว่า เออ มันทาง่ายอะ ใช้เวลาแค่นิดเดียวเองอะ บีบีบางตัวต้องนั่งตบเป็นแบบ อื้อหือ แบบกว่าจะเนียน กว่าจะเข้ารูปอะไรอย่างเงี้ย เออ เข้ารูป <laughs> ไม่ใช่ละ โอเค ก็ใครสนใจนะคะ ซี ซี A'butee นะคะ ชื่อว่า A'butee A'butee ค่ะ ก็ลองเข้าไปดูที่ เออ เอ้ย ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อ ก็ลองเข้าไปดูที่ เออ ไลน์ เอ่อ Socialcam Facebook Fanpage อะไรอีกอะ Instagram หมดยังอะ นั่นแหละ อะไรก็ได้อะ A'butee A B A B U T W E A'butee นะคะ ชื่อนี้เลย ลอง search เข้าไปหาดูกัน แฟนเพจก็ได้ เพราะว่าตอนเนี้ยที่แฟนเพจ A'butee นะ เขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันอยู่นะคะ ก็ลองไปดูกัน เหมือนแบบว่าจะแจกของไปให้พี่ๆเพื่อนๆทางบ้านที่สนใจ A'butee อ่ะ เออ เป็นขนาดทดลอง แบบนี้ นี่ มีทั้งหมดห้าสีนะคะ เลือกก็ได้มาเหมือนกัน เป็น เออ เหมือนขนาดทดลองให้ใช้อะว่าของเขาดีจริงๆ เออ เนี่ย เป็นขนาดทดลองแบบนี้นะคะ A'butee มีทั้งหมดห้าสี เออ ดีทุกสีเลย เราแบบสีผิวใครแบบเป็นยังไงก็สามารถเลือกให้เข้ากับสีผิวตัวเองเลย ซึ่งตอนนี้ก็ใช้สีฟ้าอยู่ แต่เอ้ยซื้อมาสามสี นี่ เอ้ยซื้อมาแล้วสามสี นี่ ขาดอีกสองสีแล้วค่อยไปตามล่าเอา เนี่ย เออ สามสี อุ้ย อุ้ยหล่น แต่ว่าตอนนี้ใช้สีนี้อยู่ โอเค หรือว่า เออ ใครสน เออ ใครอยากใช้สีไหนก็ได้อะไรเงี้ย หรือจะใช้ผสมอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็แล้วแต่ไม่ห้าม โอเค ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ